น้องสองขวบหนึ่งเดือน ไม่ค่อยรู้เรื่องยังไม่พูดมีโอกาสเป็นออทิสติกไหมคะ ไม่เคยดูจอเลย เล่นกับเพื่อนไม่สบ เล่นกับเพื่อนได้สบตาปกติสองขวบหนึ่งเดือนเหรอคะ เอ่อ จริงๆถ้าอยู่ช่วงวัยนี้น่ะ เขาจะเป็นช่วงเฝ้าระวังเนาะ การประเมินได้จริงๆ คือประเมินได้ตอนสามขวบนะคะ สามขวบเนี่ยจะประเมินได้จริงๆว่า อ่า วินิจฉัยนะคะ วินิจฉัยโดยคุณหมอพัฒนาการนะคะ คุณหมอเด็กนะคะ ครูแหม่มก็วินิจฉัยไม่ได้นะ ต้องเป็นคุณหมอพัฒนาการเด็ก แต่ว่าถามว่าครูแหม่มดูออกไหมว่าเด็กคนนี้เป็นออทิสติก เด็กคนนี้เป็นอะไรอย่างเงี้ย ดูออกดูได้นะคะ คราวนี้เราก็จะต้องดูว่า สบตาดีเรียนรู้ได้ดีพูด พูดรู้เรื่องเข้าใจไหม ฟังคำสั่งออกไหม ฟังคำสั่งได้ไหมนะคะ ป้าลูกออกไปข้างนอกกัน หนูหยิบกระเป๋าให้คุณแม่หน่อยนะ อ่า ฟังรู้เรื่องไปหยิบกระเป๋าให้ อันนี้รู้เรื่องนะคะ ลูกกินข้าวกันไหม ลูกจะกินอะไรนะคะ จะกินไข่เจียวหรือจะกินหมูทอดคะนะคะ โอ้ฟังคำสั่งยังไม่ได้นะคะ ถ้าฟังคำสั่งยังไม่ได้ แสดงว่าพัฒนาการยังไม่ถึงวัยนะคะ เราก็เริ่มกันใหม่นะคะ เพราะฉะนั้นการเล่นนะคะ การเล่นก็ยังจะเป็นการเล่นที่แบบว่าถอยมา ถอยมาก่อนนะคะ การเล่นก็ยังเป็นเล่นทั้งตัว การเล่นทั้งตัวมีอะไรบ้างคะ วิ่งเล่นปั่นจักรยานเล่นด้วยกันเอาเราเป็นของเล่นก่อนนะคะ เอาเราเอาเราเป็นของเล่นก่อน ให้น้องสนใจสบตาเราดีๆก่อนนะคะ ฝึกร่างกายฝึกระบบประสาทสัมผัสได้ดีก่อน พอน้องสนใจเราได้เต็มที่แล้ว น้องจะเริ่มเลียนแบบทำตามเรานะคะ แล้วก็เริ่มเข้าใจคำสั่งนะคะ มีเด็กหลายๆคนมาที่นี่ ยัง ยังไม่เข้าใจ เรียกชื่อตัวเองยังไม่หันนะคะ แล้วก็ฝึกไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ฝึกไปเรื่อยๆ ต้องได้รับสัมผัส ได้รับการกระตุ้นนะคะ ได้รับการกระตุ้นระบบประสาทรับรู้ใช่ไหมคะ อ่า ระบบประสาทรับรู้เหมือนที่ครูแหม่มบอกเมื่อสักครู่นี้นะคะ อ่า การมองเห็นการได้ยินการได้กลิ่นการรับรสกล้ามเนื้อเส้นเอ็นข้อต่อนะคะ เอ่อ ผิวหนังต่างๆนะคะ สิ่งเหล่านี้ เป็นทั้งตัวที่ช่วยให้ได้ให้เรียนรู้ได้เต็มที่และเป็นสิ่งรบกวนด้วยนะคะ คราวนี้พอเจอสิ่งเหล่านี้ปุ๊บ สัมผัสปุ๊บ ได้รับได้ได้กลิ่นปุ๊บนะคะ ก็ส่งไปที่สมอง สมองก็จะ ประมวลผล ประมวลผลแล้วก็มี action ออกมานะคะ เพราะฉะนั้นเราเราจะต้องพื้นฐานเรื่องนี้จะต้องแน่นจะต้องเต็มนะคะ เหมือนพีระมิดพัฒนาการนะคะ พื้นฐานเรื่องร่างกายระบบ sensory ต่างๆเนี่ยจะต้อง แน่นจะต้องเต็มนะคะ เราก็มาเล่นเล่นกับน้องเยอะๆก่อนนะคะ เล่นในการในรูปแบบของการเคลื่อนที่เคลื่อนไหวนะคะ เบื้องต้นนะคะ คุณแม่ครูแหม่มให้คุณแม่ลงไปเล่นกับน้องเยอะๆ ไปวิ่งเล่นไปว่ายน้ำการเล่นที่หันหน้าเข้าหากัน การเล่นสนุกร่วมกันอย่าลืม อย่าลืมหยุดรอนะคะ อย่าลืมหยุดรอ